ราวปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่ม 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังเสียงได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะผมก็เดินทางมาที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดารังสิตคลองสี่นะครับที่นี่นะฮะด้านหลังอาจจะดูเป็นบ้านธรรมดาแต่ต้องบอกว่ามีทีเด็ดซ่อนอยู่นะฮะเรื่องราวในวันนี้จะเป็นไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมพร้อมผมเลยฮะ สวัสดีครับ วันนี้รบกวนเวลาหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยบ้านสวยจังเมื่อกี้เราขับรถเข้ามาผมก็หาอยู่ตั้งนานอยู่ตรงไหน
สุดซอยครับ
สุดซอยจริงๆแต่บ้านร่มรื่นมากเลยอ่ะเห็นมีทางลาดมีอะไรด้วยอันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อออกแบบเองออกแบบเองปะ
ออกแบบเองครับ
ใช้วีลแชร์มานานหรือยังครับเนี่ย
30 ปีได้แล้วครับ
30 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วบ้านก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับร่างกายด้วย
ใช่ครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับบ้านหลังนี้
ก็ปรับมาเรื่อยๆครับปีละอย่างสองอย่าง
ทีละอย่างละอย่าง
คืออย่างสองอย่าง
ใช่ครับแล้วแต่กำลังงบประมาณ
นะ แต่บ้านสวยมากเลยร่มรื่นมากเลยครับ
ครับ พยายามจะทำทางลาดไปให้รอบบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านไหม
ให้เข้าในบ้าน
ไปครับไป
ข้างนอกอาจจะร้อนหน่อยวันนี้
ดีกว่าครับ
ได้รบกวนหน่อยครับ
เนาะ โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับไปครับ ผมชื่ออรรถกรสนอกันนะครับอาชีพปัจจุบันก็โปรแกรมเมอร์ของบริษัทเอกชนนะครับทำมาก็22 ปีแล้วครับอุบัติเหตุตอนอายุ 18นะครับเป็นอุบัติเหตุทางด้านมอเตอร์ไซค์ล้มด้วยตัวเองไม่มีได้ชนอะไรกับใครระดับความพิการก็เป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่าง
ชื่อเจี๊ยบนะคะชื่อจริงพัชรินวิมุติค่ะความพิการของพี่เจี๊ยบเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะก็คือประมาณ2 ขวบไปฉีดยาแล้วก็โดนเส้นเขาเรียกว่าเป็นโปลิโอค่ะตั้งแต่อายุ2 ขวบเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเรารู้เหมือนตอนเราอยู่ป.1 แล้วค่ะพอไปโรงเรียนแล้วมันไม่เหมือนเพื่อนอะเพราะว่าตอนแรกเราก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเราเดินไม่เหมือนเพื่อนเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
เรายังไม่รู้ครับจนผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งครับคุณหมอถึงจะมาแจ้งครับว่าไม่มีความรู้สึกด้านล่างเพราะตอนอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ห้อง ICU มีเครื่องช่วยหายใจตอนนั้นยังไม่รู้สึกตัวอยู่ครับอยู่สถานฟื้นฟูของโรงพยาบาลนะ8 เดือนแต่ก็ไม่ได้ฟื้นฟูจิตใจนะฟื้นฟูแค่ร่างกายอย่างเดียว เสียใจครับก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงใช่ไหมครับเราจะทำอะไรต่อไปแล้วเราจะอยู่แบบนี้ได้ไหมยังไม่รู้จะปรับตัวยังไงก็หนักอยู่เหมือนกันครับไม่กล้าออกจากบ้านเลยอยู่แค่ห้องนอนกับ ในตัวบ้านพอใครมาบ้านก็จะหนีเข้าห้องนอน
ตอนที่ไปเรียนเข้าป.1 ครั้งแรกเนี่ยก็สะพายย่ามไปกระเป๋าสมัยก่อนหนักมากเลยเนาะเดินแบบเอียง มิดโต๊ะข้าวอะไรเงี้ยโรงเรียนไกลมากเลยค่ะถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลยค่ะลำบากค่ะ หน้าฝนก็ลำบาก ไปโรงเรียนแรกๆอ่ะไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจะลำบากช่วงที่ไปผ่าตัดนะคะแล้วเราต้องใช้ไม้เท้าด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไปโรงเรียนลำบากมากขึ้นเพื่อนมีแกล้งกันนะคะก็เอากำลังเรียนอยู่เอาไม้เท้าพิงไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็เอาไม้เท้าเราไปเล่นๆนะคะพอจะไปเข้าห้องน้ำเอาไม้เท้าหายไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเพื่อนที่แกล้งด้วยความรักมากกว่าอยากหยอกเราอะไรเงี้ย คุณยายเลี้ยงพี่เจี๊ยบมาเนี่ยพลังบวกเยอะมากไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้แล้วจะทำแบบนู้นแบบนี้ไม่ได้อะค่ะทำเป็นทุกอย่างตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะปีนต้นไม้ว่ายน้ำอะไรแบบเนี้ยตอนอยู่มหาไทยก็ยังไปปั่นวีลแชร์เรซซิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เห็นรายการทีวีของมหาไทยอะครับเราอยู่บ้านเฉยๆคงไม่ได้แล้วต้องไปหาอาชีพทำ แล้วก็ที่มีอาชีพมีโรงเรียนประจำให้เราอยู่ได้ก็น่าจะที่นี่ที่เดียวนะครับ เราก็เลยส่งใบสมัครมาเพื่อสมัครครับ ก็รู้จักชีวิตเข้าสังคมก็เพราะโรงเรียนมหาไทยครับ ก็ดีใจครับก็เตรียมตัวว่าจะต้องมาอยู่ที่นี่ครับก็ขึ้นไปดูบนตึกดูห้องอะไรแบบนั้นครับก็เหมือนต้องมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะครับอยู่บ้านเรามีคนที่บ้านช่วยเหลือใช่ไหมครับไปเข้าห้องน้ำไป นอนขึ้นเตียงก็มีคนช่วยเหลือตลอดแต่พอมาอยู่โรงเรียนนี่คือทุกอย่างต้องช่วยเหลือตัวเองหมดตั้งแต่ซักผ้าลงมากินข้าวเข้าห้องน้ำอาบน้ำจัดตารางเรียนเองทุกอย่าง
ปัจจัยที่ทำให้เรายอมรับตัวเองได้ก็คือ 1ต้องยอมรับในความเป็นคนพิการของเราอันดับแรกนะคะ 2เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ระดับหนึ่งโดยที่เราไม่เป็นภาระให้กับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณยายเราก็อายุมากแล้วอะไรเงี้ยใช้ชีวิตให้มันรู้สึกว่ามีสติรู้ตัวเองว่าตอนนี้เราทำแบบนี้อยู่ทำแบบนี้อยู่แล้วมันดีหรือไม่ดีเราจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้อะไรประมาณนั้น
95% นะครับเพราะเราก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ไปต่างประเทศได้ไปเที่ยวได้ขับรถเองได้อะไรได้ทุกอย่างก็ คิดว่าตัวเองใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองก็โอเคแล้วสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ดีแล้วไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วก็มีอาชีพสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ส่งเงินให้ทางบ้านได้บ้าง ก็ดีใจแล้วครับ
รบกวนเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าพี่สองคนเนี่ยคือต้องบอกว่าพิการทั้งคู่แต่ว่าพี่สองคนมาเจอกันได้ยังไงแล้วทำไมถึงลงเอยอยู่ด้วยกันได้อย่างนี้
พี่อาจตอบ
ครับก็ตอนนั้นก็พิการแล้วนะครับก็เลยอยากจะหาอาชีพอะไรทำ
อืม
ก็เลยไปสมัครที่โรงเรียนมหาไทยอะครับเดินทางจากนครศรีธรรมราชก็มาสอบที่มหาไทยก็สอบได้โปรแกรมเมอร์ก็เลยได้เรียนที่นั่นแล้วก็เลยได้รู้จักกับรุ่นพี่อะครับเป็น
อ๋อพี่จะคือรุ่นพี่
ใช่ครับรุ่นพี่ 1 ปี
อ๋อ แล้วปิ๊งกันเลยไหม
ยังครับ <laughs> ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ2 ปีนั้นนะ
ใครจีบใครก่อน
<laughs> พูดได้หรือเปล่า
พี่อาจจีบเขาก่อนอ่ะดิใช่ไหม
ก็มีส่วน
โอเค แล้วตอนนั้นพี่รู้สึกไงกับเขา
ตอนแรกเห็นพี่อ่านที่มาสมัครอะค่ะ
อืม
ก็ว่าคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เพราะว่าเราก็เรียนที่มหาไทยมาก่อนตั้งปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีรุ่นน้องมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเจอกันก็แบบเอ๊ะคนนี้
ครับ อืมอืมอืม เขาจีบเราหนักไหม
ไม่ค่ะใจอ่อน
ทำไมหรอ อ่า
ก็เหมือนกับเราเรียนรู้กันในขณะที่เราเรียนที่โรงเรียนพอจบมาเราก็ได้งานทำแล้วก็ชวนรุ่นน้องที่เป็นแฟนเรานี่แหละไปทำงานด้วยกัน
อ่า
ก็เลยไปทำงานบริษัทเดียวกัน
ก็คือคบกันตั้งแต่เรียนอยู่ที่พระมหาไทยแล้วใช่ไหม่คบกันนานไหมกว่าพี่จะสองคนจะแต่งงานกัน
ใช
ตอนเรียนก็2 ปีนะครับแล้วพอมาทำงาน
อืม
ทำงานอีก1 ปีนะ
อีก 1 ปีครับ
ใช่
รวมแล้วก็3 ปี
ครับ
ครับ
แล้วพี่เคยมองว่าเฮ้ยพี่ก็นั่งวีลแชร์พี่ก็ขาไม่ค่อยดีการที่จะมาเป็นแฟนการแต่งงานอยู่ด้วยกันมันจะลำบากไหมอย่างนี้เคยคิดมุมนี้ไหม
ไม่เคยมองตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
เรา
แต่ผมก็คิดนะ เพราะ
พี่อยากคิดใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราเขาเดินได้แต่เราเดินไม่ได้ใช่ไหมมันก็มีข้อจำกัดอยู่ว่าพออยู่ไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ไหม ก็คิดอยู่เหมือนแต่ตอนนั้นก็พอตัดสินใจว่าทำงานด้วยกันแล้วก็สร้างครอบครัว
อืม
ก็ต้องยอมเสี่ยงครับ
แต่ว่าจะไม่คิดเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเราอย่างเงี้ยค่ะการที่จะเขาจะพิการมากกว่าหรือนั่งรถเข็นมากกว่าค่ะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตคู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือทุกอย่างไม่ว่าจะคนปกติหรือคนพิการนะคะการใช้ชีวิตคู่มันจะต้องแบบปรับจูนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็แค่สภาพร่างกายที่มันไม่เอื้ออำนวยอะค่ะบางทีจิตใจสำคัญกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราคุยกันรู้เรื่องเราแชร์กันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่
อืม
คิดว่าชีวิตคู่หรือการเป็นแฟนกันมันน่าจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยมันอย่างน้อยมันมาเติมเต็มตรงนี้อะไรเงี้ย
ชอบอ่ะ <laughs> ชอบชอบนี้ชอบจริงเพราะว่าผมเองก็ยังโสดอยู่เดี๋ยวเราต้องหา
เนาะมีแบบพี่นะมีเยอะ
บางทีมันก็เคยกังวลนะแบบว่าเฮ้ยการที่เราจะไปเจอใครสักคนเนี่ยเขามาอยู่กับเราเขาจะลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ย <coughs> มันก็เลยอาจจะทำให้เราปิดกั้นตัวเองแต่ว่าฟังจากพี่สองคนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะเปิดใจให้มากกว่านี้ณปัจจุบันแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับเคยมีปัญหากันบ้างไหม
ก็มีครับชีวิตครอบครัวมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ปัญหามันมี daily ทุกวันเนาะแต่ว่าทะเลาะกันรุนแรงหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็เรื่องไร้สาระมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแหละ
ครับ
ก็มีนะจะตอบว่าไม่มีคือ no one perfect แต่มันก็มีบ้างที่มันมี
อืม
conflict แล้วก็ความไม่เข้าใจอ่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตคู่อ่ะพี่เจี๊ยบมองว่ามันต้องปรับจูนด้วยกันทุกวันอ่ะปัญหามีทุกวันแต่ถามว่าเราก็อย่าหนีปัญหาอะไรเงี้ยช่วยกันแก้ไขพูดคุยกันอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบไหนชอบแบบคือพี่เจี๊ยบเป็นคนพูดตรงมาก บางทีเราก็จะบอกว่าอ๋อพี่อาจชอบแบบนี้อะไรเงี้ยช่วยทำแบบนี้ได้ไหม
อืมอืม
ประมาณนั้นนะพี่อาจก็จะบอกว่าพี่อาจไม่ชอบแบบนี้เจี๊ยบอยากทำแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคเดี๋ยวเรามาลองจูนกันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ชอบถ้ามันไม่ชอบปุ๊บมันจะทะเลาะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องปรับตัวเข้าหากันค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความพิการที่เราปรับตัวเข้าหากันแต่ว่าหมายถึงนิสัยด้วยอะไรเงี้ย มันถึงจะไปด้วยกันได้เนาะพี่เจี๊ยบว่า
ครับ
ไลฟ์สไตล์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
สมัยตอนคบกับพี่หมาใหม่ๆอะค่ะไม่กินส้มตำเลยเพราะกลัวตัวเองท้องเสีย
ก็คือพี่ชอบกินส้มตำแต่ว่าไม่ชอบกินส้มตำ
เพราะว่าเวลาคนนั่งรถเข็นเวลาท้องเสียแล้วมันลำบากเนาะเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจอืม
นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กินได้ท้องมันก็อาจจะมีการปรับแล้ว
เหมือนโดนบังคับยังไงไม่รู้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าในมุมมองผมนะพี่สองคนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในชีวิตทีนี้ครับอยากให้ ย้อนไปผมอยากย้อนนิดนึงในเรื่องของตอนสมัยเรียนพระมหาไทยเนี่ยยากไหมฮะในการเรียนสายนี้มา
จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายก็คือ ตอนเราจบมาเนี่ยมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตแพร่หลายแล้วไงคราวนี้เราก็หาที่เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นมาหน่อยนึงแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าต้องหาหนังสือต้องหาเทคภาษาอังกฤษอะไรอย่างเดียวใช่ไหมจังหวะที่เรียนจบมันมีเว็บพันทิปมีอะไรให้เราสามารถเข้าไปถามหรือไปอ่านในฟอรัมเก่าๆอะไรนะครับ
อืมอืม ครับ เข้าไปเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตได้ว่างั้นแหละ
ใช่ใช่ มันก็ง่ายขึ้นหน่อย
ก็เผื่อใครสนใจนะคุณผู้ชมทางบ้านที่แบบอยากทำงานแต่แบบมีงานไม่เยอะคนพิการเนี้ยลองอันนี้ก็เป็นอีกสายงานหนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ครับ
รายได้ที่เราได้กลับมามันโอเคไหมในสายงานนี้
โชคดีที่ว่าได้บริษัทข้ามชาติเขาก็จะให้สวัสดิการแล้วก็ให้เงินเดือนซึ่ง ไม่มองวุฒิอย่างแรกเลยนะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเอาเนื้องานอย่างเดียว ไม่มาสนใจว่าคุณจะ พิการหรือไม่พิการแต่ขอให้คุณทำงานได้เขาให้โปรเจกต์มาคุณสามารถจบโปรเจกต์ได้ตามระยะเวลาก็จบเงินเดือนก็จะขึ้นตามความสามารถ
คือบริษัทต่างชาติอ่ะเขาจะมองความสามารถมากกว่า
อืม อืม
พอวันที่เริ่มงานนะคะเขาก็ให้ลงไปหา HR ข้างล่าง
ครับ
ก็เหมือนกับให้กรอกเงินเดือนเสร็จแล้ว HR เขาก็แบบอุ๊ยเพิ่มให้อีกอะไรเงี้ยค่ะเอาไปอีกเท่านี้เลยเรามองแล้วโห <laughs> อะไรแบบเนี้ยฉะนั้นเราก็คือต้องตั้งใจทำงานแหละค่ะศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้รับคนพิการคนอื่นๆที่เขามีความสามารถและมีการเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยเพื่อเป็นแบบอย่างให้น้องๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าให้เงินเดือนเยอะแล้วเราก็จะแบบไม่ได้ทำให้มันแบบเต็มที่เต็มความสามารถอะไรเงี้ย
ครับครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นเนี่ยคนพิการที่จะออกสู่สังคมเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะหรอกใช่ไหมครับทีนี้การที่พี่สองคนออกไปทำงานร่วมกับคนปกติตอนนั้นเนี่ยเราได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานไหม
ใช่
ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานไหมเหรออันที่จริงเราตอบไม่ได้แต่ว่าที่ทำงานอ่ะไม่มีใครมองว่าเราเป็นคนพิการเลยค่ะ
ใช่
เนาะที่ทำงานนะคะคือน่ารักมากแล้ว
ใช่
อืม
บางทีพี่เจี๊ยบเองยังมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนพิการ <laughs> เพราะว่าเวลาไปไหนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราทำได้เหมือนคนปกติเกือบทุกอย่างอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าสภาพ body ร่างกายของเราอาจจะคือนั่นคือคนพิการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานน่ารักมากเขาไม่เคยมาบอกอุ้ยนั่นเดี๋ยวจะยกไม่ได้อันนี้จะยกไม่ได้ไม่เลยค่ะเขาปล่อยให้เราทำงานได้ตามสบายของเราเลยเหมือนกับเขา
อืม
respect เราเนาะว่าเอ้ย มันหน้าที่ของเราเราก็ให้เราทำอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะว่าเราจะต้องบอกเขาว่าพี่อยากทำเองอะไรเงี้ยลองดูว่าเราทำได้หรือเปล่า
อืม ครับก็น่าจะเป็นอีกสองเสียงนะคุณผู้ชมที่ยืนยันว่าณปัจจุบันรวมไปถึงเมื่อก่อนแหละว่าคนพิการจริงๆก็ออกสู่สังคมได้สังคมยอมรับบางคนยังกลัวอยู่จริงหลายๆคนที่ยังกลัวอยู่ยังไม่เข้าสู่สังคมเนี่ยอยากให้มองพี่สองคนเป็นตัวอย่างทีนี้ฮะก็อยากให้พี่ๆสองคนฝากถึงน้องๆแหละที่เรียนอยู่พระมหาไทยตอนนี้ผมว่าน้องๆน่าจะสนใจในอาชีพของพี่สองคนแล้วก็ชีวิตคู่ของพี่สองคนอยากให้ฝากถึงน้องๆที่พระมหาไทยนะครับ
ประมาณนั้น
โอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ควรจะคว้าไว้เพราะว่าถ้าเกิดคว้าไว้ไม่ได้ เราก็อาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปในชีวิตอาจจะมีปัญหาว่าเราเรียนรู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ทันหรือไม่เคยทำมาก่อนนะอยากให้สู้แล้วก็ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องหา ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องถามคนที่รู้ครับเราก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจมากกว่านะครับถ้าใจไม่แพ้ก็ไม่แพ้
ครับนี่จะมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
โลกเราทุกวันมันหมุนไปเรื่อยๆอะค่ะต่อให้เราเรียนจบจากที่ไหนดีที่สุดในโลกก็ตามอะตัวเราเองต้องมีการพัฒนาเพราะว่าเหมือนที่พี่อาจบอกว่าโอกาสมันมักจะมากับคนที่พร้อมเสมอเสร็จแล้วก็อีกอันนึงก็คือให้มองโลกด้วยความเป็นจริง อย่ามองโลกตามใจเราเพราะว่าการมองโลกในความเป็นจริงจะทำให้เราสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วมันจะมีความสุขมากแล้วมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แล้วก็การทำงานของเราก็จะมีความสุขเพื่อนร่วมงานเราก็จะน่ารักกับเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปคิดเยอะหรือคิดลบอะค่ะมันจะทำให้มันแบบบั่นทอนจิตใจเราอะไรเงี้ยฉะนั้นก็คือหนึ่งหาความรู้ใส่ตัวเองพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะแล้วก็มองโลกในความเป็นจริงสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเพื่อที่เราจะได้ไปถึงในสิ่งที่เราอะตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขในทุกๆวันแค่นั้นเอง
ครับนะเมื่อกี้ตอนผมเข้าบ้านมาก็แอบเห็นว่าข้างบ้านเหมือนเปิดร้านตอนนี้ข้างๆบ้านทำอะไรอยู่ครับ
ข้างบ้านเราก็แอบเปิดร้านกาแฟค่ะ
เอาเปิดร้านกาแฟ
ใช่ เปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสไตล์โฮมคาเฟ่อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่อนข้างน่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข้างบ้านกันดีกว่านะฮะเขาบอกว่าเมื่อกี้แอบเข้ามาร้านสวยน่ารักเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ถ้าเข้ามาจากหน้าบ้านเนี่ยทะลุเข้ามาเลยจะเป็นพื้นที่ที่พี่เขาทำไว้ด้านข้างเป็นร้านกาแฟ
ใช่
นะฮะที่นี่มีอะไรแนะนำบ้าง
จริงๆร้าน จะเน้นขนมนะครับ
อ๋อนี่ขนม
ที่จะเปิดร้านครั้งแรกก็คือขายขนม
ครับ ก็เป็นพวกเบเกอรี่
ครับ ใช่ครับ
มีขนมปัง
ที่เด็ดสุดก็น่าจะเป็นครัวซองนะครับ
ลองได้ไหม
ลอง
จะได้รู้ว่าเด็ดจริง
ได้ครับ
ได้เลยได้เลย
ขอสักชิ้นหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะอันนี้ทานนี่ไหมคะเดี๋ยวได้อุ่นให้เนาะเดี๋ยวได้
อ๋อ ทานนี้ครับทานนี้ แล้วกาแฟนี่ส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาเขาสั่งอะไรกันบ้าง
ของร้านจะเปลี่ยนเมล็ดกาแฟไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็นเดือนละตัวหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับอย่างเช่น คราวที่แล้วไปพัทยามาที่ร้านแบ็กสตรีท ของปัญญากลางก็จะได้ตัววิสกี้มา
อืม
ครับแล้วก็อย่าง เดือนก่อนโน้นไป ร้านซัมเมอร์ที่อยุธยา
ครับ
ก็จะได้ rum raisin มาลูกค้าก็สามารถ
ก็คือแต่ละเดือนเราก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของร้านจำสูตรไม่ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่
อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำก็จำสูตรไม่ได้ใช่ครับ
<laughs> อ่ะวันนี้ผมเอากาแฟ
จะกิน drip หรือว่าจะกิน drip ดีกว่านะใช่ครับ
มาถึงนี้ต้องกินดริปนะ
ต้องกินดิบแหละเนาะ ดิบต้องเข้าแล้วแหละ
อะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านกาแฟของเรามันแตกต่างจากร้านอื่นเพราะว่าร้านกาแฟณปัจจุบันผมมองว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลยฉะนั้นถ้าเราจะเปิดมันต้องมีจุดขายของเราอะไรที่พี่มองว่ามันแตกต่างจากที่อื่น
ใช่ จริงๆอยากจะขายความเป็น เพื่อนกันมากกว่านะ
อืม
คือได้มานั่งคุยได้มาแลกเปลี่ยนว่าคุณชอบกาแฟอะไรแล้วก็ช่วยทำให้ได้ตามนั้นหน่อยหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีเครื่องมือ
นะคุยกัน ครับ อืม
เราก็ให้เครื่องเข้าไปแล้วให้เขาดริปเอง
ให้กลับบ้านไปเลย
<laughs> อะไรประมาณนั้นอย
ดิบไม่ได้เอากลับมา
<laughs> ครับ
ากจะเน้นแบบความเป็นเพื่อนนั่งคุยกันมากกว่า
เหมือนเราอยากให้มัน
ก็ใน community นะ
ใช่ครับใช่
ใช่ เราอยากให้มองว่าเอ้ยมาบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้
ครับ
เราไม่ได้คิดจะขาย
ยแล้วก็มาพูดคุยกัน
แล้วมาบ้านเพื่อนเราก็เพื่อนเลี้ยง
อย่าง
ใช
<laughs> แล้วเรากิน่เสร็จแล้วก็กลับ
อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็วางตังไว้ยังไม่ทอนเดี๋ยวให้เพื่อนมาใหม่อีกรอบ
ใช่
ครับก็นี่แหละคุณผู้ชมมาถึงจอดรถใช่ไหมเห็นเข้ามาปุ๊บก็มีเคาน์เตอร์มานั่งคุยกันเพื่อนก็ชงกาแฟให้เราแล้วก็นั่งกินนั่งคุยกันแล้วผมก็ดีนะบรรยากาศแบบนี้
ใช่ใช่นั่งคุยกัน ก็เลย
สบายๆเป็นกันเอง
ใช่วันนี้อยากให้ลองพีช
ครับ
อ่ะ ดริปพีชแล้วกันใช่
พีช
เป็นพีช
ครับ
แล้วคือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยบางทีกาแฟเนี่ยมันมีหลายกลิ่นหลายรสชาติตามเมล็ดของมัน
ใช่
ถ้ามันจริงอย่างพี่สองคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานอยู่แล้วทำไมถึงยังมา เปิดร้านกาแฟร้านเบเกอรี่
เราอยากจะลองสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆที่คิดว่าเอ้ยมันทำให้เราแบบมีความสุขแล้วเราอยากจะเริ่มทำอะไรเงี้ย
เราทำงานประจำมาทั้งชีวิตนะครับก็ถ้ามันมีงานไหนที่ต่อไปเกิดเกษียณขึ้นมามีงานที่จะรองรับค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เรามีความสุขอยู่กับบ้านอะไรนี้ก็น่าจะดีกับชีวิตนะครับ
อืมแล้วเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
เริ่มเปิดมานี่น่าจะได้สักประมาณเดือนครึ่งอะค่ะ
อ๋อก็ใหม่ๆเลยสิว่างั้น
เดือน ใหม่ๆเลยค่ะใหม่
อืม
กิ๊กมากเพราะว่าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ ครับเราไปเรียนสูตรเราไปเรียนวิธีการทำจากที่ไหนอะ
ถ้าเป็นด้านเบเกอรี่เนี่ยพี่เจี๊ยบคือด้วยความที่เป็นคนชอบอยู่แล้วเงี้ยค่ะเราก็เลยศึกษาหาความรู้
ชอบกินหรือชอบทาน
ทั้งชอบกินและทั้งชอบทำด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ไปเรียน จากเชฟที่เราชอบจากเมนูที่เราชอบด้วยค่ะแล้วก็หาข้อมูลใน YouTube แล้วก็มีหนังสือของมาธาสจวตอะค่ะที่เขามีเบเกอรี่อะค่ะแล้วก็ทดลองทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราทำมาอร่อย
คิดว่าก็น่าจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาไปให้เพื่อนๆชิมที่ออฟฟิศแล้วทุกคนบอกอุ้ยทำขายได้นะเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อ๋อครับครับอืมอืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากทำ
จำเป็นจุดเริ่มต้นพอมีขนมมาใช่ไหมพี่อาจก็เลยบอกว่าถ้างั้นเป็นกาแฟเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอน work from home อะค่ะเราก็ทานกาแฟอยู่บ้านอยู่แล้วแล้วดูของที่ซื้อก็จะทดลองไปเรื่อยๆ
แล้ว อ่าอืมอืม อืม ก็เท่ากับว่าช่วงโควิดตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำให้เรามีเวลาเยอะที่อยู่บ้านก็เลยมาศึกษาทางด้านนี้เพิ่มด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
อ่า ร้านนี้ร้านชื่ออะไรครับ
วิมุตติ Bake and Dip
แปลว่ามีความหมายไหม
อันที่จริงวิมุตติก็คือเป็นนามสกุลพี่เจี๊ยบ
อ๋อ
พัชรินวิมุตติแต่ถ้าโดยทางธรรมะคือหมายถึงว่าบรรลุแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่เรายังไม่บรรลุเนาะ
อ๋อ
<laughs> ด้วยความที่ชื่อมันดูแบบออกแบบไทยออกอะไรเงี้ยแล้วมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วคำพูดมันแบบเพราะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เราอยากให้มากินแล้วแบบไม่
ก็คือกินกาแฟเสร็จอ๋อบรรลุแล้ววันนี้ประมาณนั้น
ต้องวิมุตติหรอก บรรลุแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะ
อืมอืมอืมแล้วร้านเปิดวันไหนบ้าง
ร้านเปิดนะคะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะแล้วก็
อ๋อก็คือจันทร์ถึงศุกร์เราทำงาน
ใช่จันทร์ถึงศุกร์ทำงานประจำนะคะแล้วก็เปิดเวลา 8:30 ถึง 3:30
ครับสถานที่ตั้งร้านอยู่ที่ไหนครับพี่
สถานที่อยู่ในหมู่บ้านพุทธดารังสิตคลอง 4 นะคะ
อืม
อยู่บ้านเลขที่ 55/535 ซอย 7 ค่ะ
อืม
ติดต่อได้ใน IG วิมุตติ Bake and Dip นะคะแล้วก็ใน Facebook วิมุตติ Bake and Dip เช่นกันค่ะ
ทีนี้อยากให้ฝากถึงคนพิการคนอื่นที่กำลังดูรายการอยู่แล้วก็สนใจอยากจะเริ่มธุรกิจของตัวเอง
อย่างแรกเลยก็ คิดก่อนมั้งครับว่าเราจะทำอะไรที่เราสามารถทำได้ให้ลองทำเลย
ครับ
ถ้าไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร และเราจะต่อยอดมันได้ยังไง
ค่ะอย่างน้อยเราได้เริ่มลงมือทำละอย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จ
อืม
50% ที่ได้ลงมือทำที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วว่าพอทำแล้วมันจะดีไหมถ้ามันไม่ดีเราต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างก็เรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยค่ะอยากฝากถึงพี่ๆน้องๆคนพิการนะคะก็แค่ว่าอย่าท้อ
อืม ใช่ ใช่
ก็ให้กำลังใจตัวเองให้รักตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีแรงบันดาลใจมีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราไปถึงฝันได้ ง่ายขึ้น
ครับผมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับทางพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่อัดวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็
ครับ
แบ่งปันของอร่อยๆให้ผมได้ทานกันสัปดาห์หน้านะฮะคุณผู้ชมมีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันด้วยวันนี้ผมแล้วก็พี่เจี๊ยบพี่อัดต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยหอม
แต่ว่าอยากจะให้ลองชิมอันนี้เป็น
หอมมากเลยอ่ะ
signature อีกอันนึงค่ะเป็นช็อกโกแลตบาร์
ผมมาถ่ายร้านที่แบบเกี่ยวกับอาหารที่ไรผมรู้สึกกลับไปน้ำหนักผมขึ้นตลอดเลย อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ นี่ถ้าเปิดข้างบ้านผมนะผมว่าผมนั่งกินทุกวันแน่เลย นะคุณผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่ารักมากเลยนะครับระหว่างพี่สองคนก็คือพี่เจี๊ยบและพี่อัดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสองคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะชีวิตส่วนตัวชีวิตคู่ชีวิตการทำงานนะฮะแล้วก็สองคนนี้ถึงเขาจะประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าเขาก็ยังหารายได้อื่นที่คนพิการอย่างเราก็ยังสามารถทำได้นะครับใครที่สนใจอยากดูรายการย้อนหลังนะฮะสามารถรับชมได้ผ่าน YouTube และ Facebook นะครับของเคียงบ่าเคียงไหลนะครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันด้วยผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คนทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไป ต่าง บนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจน ไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอ จงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล